จริงครับ โรคไขมันพอกตับหรือที่เรียกกันให้ถูกต้องก็คือโรคตับคั่งไขมัน ซึ่งมักพบในผู้ป่วยที่มีภาวะโรคอ้วน โดยเฉพาะโรคอ้วนลงพุง ซึ่งประกอบไปด้วยโรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคความดันโลหิตสูง สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นลักษณะทางคลินิกของผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันพอกตับ หรือโรคตับคั่งไขมัน สาเหตุสำคัญเกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารของผู้ป่วยนั้น รับประทานอาหารที่ให้พลังงานสูง ได้แก่แป้งน้ำตาล คาร์โบไฮเดรต รวมถึงไขมันชนิดต่างๆ ในปริมาณที่เกินความสามารถของร่างกายจะเผาผลาญได้หมด ก่อให้เกิดการสะสมภายในร่างกายในอวัยวะต่างๆ เช่นในพุง ทำให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้มีลักษณะอ้วนลงพุง เกิดไขมันภายในตับ ผลของไขมันที่สะสมในตับนี้จะก่อให้เกิดการอักเสบไปอย่างช้าๆ โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่มักไม่มีอาการแสดงทางคลินิก จนท้ายที่สุดถ้าโรคดำเนินไปกลายเป็นตับแข็ง เกิดภาวะท้องมานขาบวมตัวตาเหลือง จึงมีอาการแสดงของโรคอย่างชัดเจน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าโรคไขมันพอกตับหรือโรคตับคั่งไขมันนั้น เป็นภัยเงียบที่สำคัญที่มักพบบ่อยในผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคอ้วน การดูแลสุขภาพที่ดีโดยการรับประทานอาหารอย่างพอเหมาะ ออกกำลังกาย และมีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสม เพื่อควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในระดับปกติ จะเป็นวิธีการสำคัญที่ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะต่างๆ จากภาวะโรคตับคั่งไขมันครับ